เกิดอะไรขึ้น ญาญ่าตัดพ้อชีวิตแสนยุ่งจนณเดชน์ปรี่เติมกำลังใจอย่างไว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ปล่อยโพสต์มาทักทายบรรดาแฟนๆทีไรก็มักจะหอบหิ้วมาน่ารักสดใสมาเสิร์ฟตลอด แต่ทว่าล่าสุด ยี่สิบสอง ตุลาคมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันหรือเปล่า ถึงได้เห็นนางเอกสาวออกมาเปิดโหมดคล้ายตัดพ้อชีวิตแสนยุ่งเบาๆโดยงานนี้สาวญาญ่าก็ได้เผยภาพความสดใสของเธอในช่วงเวลาต่างๆลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่า นู่นนี่นั่นที่พอเป็นของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุดในชีวิต ซึ่งหลังจากที่เผยโพสต์ดังกล่าวไปได้ไม่ทันไรก็มีบรรดาคนบันเทิง แฟนคลับเข้ามา take care และส่งกำลังใจให้อย่างคับคั่ง ขณะที่ทางด้านหวานใจอย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์เติมกำลังใจให้แฟนสาวอย่างไวว่าคนเก่งของเขา แต่ทางด้านญาญ่าก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวตอบกลับแต่อย่างใด ซึ่งการที่เห็นสาวเจ้าออกมาตัดพ้อเบาๆแบบนี้จะเป็นการเหนื่อยงานหรือเหนื่อยกับอะไรนั้น ก็ต้องรอให้เจ้าตัวอัปเดตให้ทราบกันต่อไป